Selamanya. Mengapa mudahnya?
อันยองฮาเซโยค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องคนรักชุมชนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำชาเย็นค่ะ จากที่แล้วนะคะเราทำเป็นชาเขียว ชาเขียวไข่มุกเนาะวันนี้เราจะมาทำชาเย็นไข่มุกกันนะคะนี่สองกล่องนี้เลยมาตอนแรกนะเราจะใส่ อันนี้ก่อน นี่เลยเอ้ยเราต้องใส่นี่กันไหมหรือว่านี่อันนี้อันนี้ ใส่เอ้ยใส่เอ้ยใส่ <laughs> ใช่ละ โอเค ใส่อันนี้ก่อน ชืบ หอมกลิ่นหวานๆนะคะทุกคนฮัลโหลกล้องกล้องมืด กล้องมืดได้ยังไงอ๋อไม่มืดละ มืดอีกแล้วคือช่วงนี้กล้องจะชอบมืดบ่อยมาก เดี๋ยวก่อนนะคะทุกคนขอตักน้ำแป๊บ ขออนุญาตตักน้ำแป๊บทุกคน ชืบโอเค ฮัลโหลฉันลืมเอาอันนี้มาโอเคเราเอาช้อนมาแล้วนะคะเมื่อกี้ลืมเอาช้อนมาคน นี่เป็นชาเย็น กลิ่นหอมๆอ่ะ เหมือนเป็นชาเย็นมันจะออกหวานๆกว่าชาเย็นเนาะสำหรับใครที่ชอบหวาน ใครไม่ชอบหวานก็กินได้ อ่า เห็นไหม ละ ก็มาใส่ ไข่มุกกันดีกว่านะคะ โอ๊ย ไข่มุกไข่มุก ดู นี่ นี่ใส่แล้วนะใส่แล้วนะ นี่เห็นไหม มีไข่มุกกันไหมคะ นี่เลย ไข่มุกของเรา มา นี่นะคะเดี๋ยวเราจะลองมากินกัน อร่อย ยอด ก็นะคะถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาทางเฟซนะคะชื่อเฟซคน ชมพูแปทานะคะก็ค่ะก็สำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบาย